Gossip บันเทิง 5 สนับสนุนโดยชุดแต่งหน้า I am Miss Teen Collection ผลิตภัณฑ์ล้างจาน Dish Happy คุณ Happy จาน Happy Lowland Nature Coach แชมพูปิดผมขาวอย่างอ่อนโยนจากธรรมชาติ สวัสดีค่ะพบกับพิตต้านะคะกับ Gossip บันเทิง 5 ที่จะทำให้คุณผู้ชมเพลิดเพลินไปกับข่าวฮอตๆในวงการบันเทิงแบบไม่ตกเทรนด์ตลอด 10 นาทีเต็มเวลาดีๆแบบนี้ทางททบ 5 ค่ะ วันนี้นะคะในช่วง Inside Gossip ของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันดีกว่านะคะ ว่าเหล่าคนในวงการบันเทิงของเราเขาคิดว่าครอบครัวไหนนะคะ ที่มีความน่ารักมากที่สุดนะคะ ติดตามได้ในช่วงท้ายเบรกค่ะ และตอนนี้เนี่ยนะคะต้องขอแสดงความยินดีเลยนะคะ กับคุณพ่อคุณแม่มือใหม่นะคะ ในวงการบันเทิงของเราที่เพิ่งจะมีลูกออกมานั่นเองนะคะ มาดูครอบครัวน่ารักน่ารักกันบ้างดีกว่า แล้วก็มายินดีกับเขากันด้วยนะคะ ว่ามีใครบ้างค่ะ มาเริ่มกันที่คุณแม่คนใหม่ที่เพิ่งผ่าคลอดไปหมาดๆอย่างสาวเอพรทิพย์นะคะ ที่มีกำหนดผ่าคลอดเมื่อวันที่ 30 มีนาคมที่ผ่านมา โดยสาวเอได้ให้กำเนิดลูกชายและตั้งชื่อว่าน้องภูชื่อจริงชื่อภูดิตสกิดใจนะคะ โดยมีความหมายว่าเจ้าแห่งความเจริญ ซึ่งเป็นชื่อที่ได้จากพระที่หนุ่มป๋อนับถือตั้งให้ค่ะ มาต่อกันที่สาวโอภักจิลาก็เพิ่งผ่าคลอดลูกสาวไปเมื่อตอนช่วงเช้าของวันที่ 16 กุมภาพันธ์นะคะ พร้อมกับตั้งชื่อให้ชื่อว่าน้องแสนดี และถึงแม้จะออกมาร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงด้วยน้ำหนักตัวถึง 3,200 กรัม แต่โรคประจำตัวของสาวโอที่เป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงก็ยังส่งผลกระทบมาถึงลูกสาวทำให้ต้องเข้าห้อง ICU แต่คุณหมอก็ออกมายืนยันแล้วนะคะ ว่าอาการจะดีขึ้นเรื่อยๆ แล้วหายไปในที่สุดค่ะ สำหรับตอนนี้นะคะไปดูข่าวกันดีกว่ากับช่วง Hot Gossip ค่ะ
Hot Gossip ข่าวแรกเป็นเรื่องราวของนางเอก 200 ล้านที่ฮอตสุดๆณตอนนี้สำหรับสาวใหม่ดาวิกา ที่จู่ๆก็มีงานเข้าอีกแล้วค่ะ เมื่อเฮเลนออกมาแฉพาดพิงถึงนางเอกเนรคุณที่มีอักษรวอแหวนอยู่ในชื่อ พออัพหน้าใหม่ก็ชิงหนีออกจากพี่เอสุภาชัยทันที ซึ่งก่อนหน้านี้ก็โดนสงสัยว่าจะใช่สาววิววรรณรสหรือเปล่า แต่ทางเฮเลนก็ได้ออกมาบอกผ่านอินสตาแกรมแล้วว่าไม่ใช่สาววิวแน่นอนค่ะ คราวนี้งานก็เลยมาเข้าอยู่ที่สาวใหม่ที่เคยเป็นคู่กรณีกันอยู่ จะชัวร์หรือไม่ใช่หรือมั่วสาวใหม่เคลียร์ด่วนค่ะ
ไม่ใช่หนู
คุณยังมาได้ช้อปปิ้งได้จนถึงวันที่
อันนี้ไม่ใช่หนูโอเค โล่งอก
7 เลย
พี่เฮเลนเหมือนก็ยังไม่จบเนาะใหม่
อ่ะนะคะ
หนูจบแล้วค่ะ
สำหรับใครที่บอกว่ารอดูคอนเสิร์ตนะคะก็สามารถที่จะเรียนเชิญด้านในได้นะต่อตอนนี้นะคะใครที่บอกว่าอยากจะเดินชมสินค้าก็สามารถเลือกชมได้จำหน่ายในราคาพิเศษด้วยใช่และนอกจากนี้เรามีทั้งในส่วนของ
ใช่ค่ะมีโอกาสได้คุยกันหลังไมค์หรือเคลียร์กันไหมคะใหม่ ไม่ค่ะเขาเป็นผู้ใหญ่อะหนูควรจะจบอะค่ะหนูคือ หนูไม่ควรจะทำอะไรเพราะเขาเป็นผู้ใหญ่อะค่ะหนูเป็นเด็กด้วยก็ เราเป็นเด็กเราทำอะไรไม่ได้อยู่แล้ว เรากลัวไหมครับวันหนึ่ง
Coffee Lounge
นะคะที่จะให้ทุกท่านได้มาทดสอบทดลองชิม
ถ้าเราบริสุทธิ์ใจนะเรากล้าเจอ
งานนี้จะหมายถึงใครคงต้องไปติดตามเอาในอินสตาแกรมของเฮเลนค่ะ อีกหนึ่งนางเอกสาวที่มีข่าวอยู่ในกระแสให้ได้เมาท์มอยกันอยู่ตลอดสำหรับสาวพิงกี้สาวิกาที่ก่อนหน้านี้มีข่าวว่ากำลังปลูกต้นรักอยู่กับเศรษฐีฮ่องกง แต่ไม่ทันไรก็มีแมงเมาเมามาว่าเศรษฐีคนเนี้ยไม่มีตัวจริงหรอก แบบเนี้ยคงต้องไปถามเจ้าตัวสักหน่อยว่าเรื่องจริงเป็นยังไงอะคะ
ตอนนี้ก็เอาเป็น step by step ไป คือแล้วแต่ใครจะพูดเราก็ให้เห็นเราก็ทีหลังละกัน ตอนนี้ก็ยังไม่เห็นก็ไม่เป็นไรค่ะ
แรงไปไหมคะที่เขาบอกจริง
หนูว่าคือปากคนมันพูดได้ เยอะอยู่แล้วอะค่ะ หนูก็ไม่ได้เอามาใส่ใจ หนูก็ ไม่ฟังไม่อะไรก็คือเราก็ทำหน้าที่ของเราไปเรื่อยๆ
พอมีข่าวออกมาอย่างนี้ค่ะคนที่เราคุยอยู่ทราบข่าวไหมคะ
ก็เขาก็แบบหัวเราะอะค่ะ เพราะว่าเขาเป็นคนที่ไม่ค่อย เครียดกับเรื่องอะไรแบบนี้ค่ะเขามองเป็นเรื่องแบบตลกอะ
ไม่อย่างนี้มีโอกาสที่แบบว่าเขาจะมาเมืองไทยหรือว่า
อุ๊ยโทษโทษโทษ
ให้สื่อได้เห็นอะไรอย่างเงี้ย
โทษค่ะ น่าจะเร็วๆนี้ค่ะเร็วๆนี้
เขาจะมา
ค่ะเร็วๆนี้
น้องนางนั่งยันนอนยันเลยว่ามีตัวตนจริงๆ แถมสวีทหวานกันซะด้วยนะ แถมเร็วๆนี้อาจจะได้เห็นหน้าค่าตาของหนุ่มคนนี้ก็ได้ค่ะ
มาแสดงความยินดีกันต่อนะคะ กับคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ในวงการบันเทิงค่ะสำหรับว่าที่คุณแม่คนใหม่อย่างสาวนานาไรบินานะคะ ที่ได้ผ่าคลอดลูกแฝดไปเมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เป็นลูกชายหนึ่งคนชื่อว่า Brooklyn Guys นะคะและหญิงหนึ่งคนชื่อว่าน้องบีนาค่ะ โดยทั้งสองเนี่ยนะคะตั้งชื่อที่มีที่มาอย่างคำว่า Brooklyn เนี่ยนะคะ มาจากชื่อเมืองที่สหรัฐอเมริกาที่เคยอยู่ตอนเด็กๆ นั่นเองนะคะ ส่วนคำว่า Guy มาจากชื่อของคุณพ่อที่เสียชีวิตไปแล้วค่ะ ส่วนบีน่าเนี่ยนะคะมาจากชื่อของนานาแล้วก็หนุ่มเวย์ผสมกันค่ะ ตอนนี้นะคะไปดูข่าวฮอตๆกันค่ะกับช่วง Hot Gossip
มาต่อกันที่เรื่องราวของสาวนางนี้กันบ้าง นี่ก็แฮปปี้จนยิ้มไม่หุบเลยทีเดียวสำหรับนางเอกสาวปูไปยาที่ล่าสุดหวานใจเอ้ย เพื่อนชายคนสนิทอย่างหนุ่มโน้ตวิเศษ ได้หอบเค้กกับดอกไม้ช่อโตโผล่มาเซอร์ไพรส์งานวันเกิดของสาวปู งานนี้เล่นเอาน้องนางเขินมวนต้วนกันไปเลยทีเดียว จะเขินขนาดไหนต้องไปฟังจากปากสาวปูกันเลยค่ะ
ก็รู้สึกดีค่ะค่อนข้างเรียบง่ายทานกับคุณพ่อคุณแม่น้องเปรมแล้วก็พี่เขา
พี่เขาคือ
ของพี่ก็รู้
เป็นอะไร
อ๋อก็มีของขวัญก็ขอไม่พูดละกัน แต่ว่าเป็นอะไรที่แบบของใช้ก็ดีค่ะ
เป็นไงบ้างพี่รู้สึก
มีเค้กด้วยค่ะเค้กกระต่าย
ชอบอะไรยังไงขนาดไหน
ก็เขาบอกปูเหมือนกระต่าย
เรา happy ไหมเขาบอกเขาเหมือนกระต่ายแล้วก็ทำให้เรา
ก็ดีค่ะปูชอบอะไรที่ง่าย ๆ แต่มันทำให้เป็นความทรงจำดี
ดอกไม้ช่อใหญ่ด้วย
ๆดีค่ะ ชอบ
ถ้า happy กันขนาดนี้ก็ขอให้รักกันไปนานๆก็แล้วกันนะคะ มากันที่คู่รักต่างวัยที่สวีทหวานแซ่บเวอร์สำหรับสาวเมพิชชนาธิ์กับไฮโซหนุ่มปาล์มธนดที่ช่วงนี้แอบหวานแหววกันอยู่ตลอดตลอด ไม่รู้ว่าช่วงสงกรานต์ที่จะถึงนี้จะพากันไปสวีทหวานที่ไหนกันอีกหรือเปล่าแล้วเมื่อไหร่จะมีข่าวดีแบบเพื่อนๆเขาสักทีอะคะ
ยังค่ะยังไม่มีข่าวดีอีกนานค่ะ คิดไว้เหรอ ก็คิดไว้ในอนาคต แต่ว่าตอนนี้ยังขอเก็บเงินก่อนค่ะ
อืม
จองไว้ค่ะ จะไปญี่ปุ่นค่ะ
อ๋อก็คือหนีร้อนไปนู่น
ก็ หนีไปไหมอ่ะนิดนึงค่ะ หนีไปแล้วเดี๋ยวกลับมาทำงานต่อ
ไปกี่วันครับมีแผนไว้กี่วัน
ไป12กับ16ค่ะกลางคืน
ไปกันสองคนหรือเปล่า
ไม่บอกแล้วกันขอเป็นเรื่องส่วนตัวบ้างค่ะ
เตรียมอะไรเซอร์ไพรส์ไว้กันบ้างไหมครับพี่
ไม่เซอร์ไพรส์หรอกก็ถือว่าเราไปเที่ยวด้วยกันก็โอเคแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็สวีทหวานกันขนาดนี้ไม่แน่นะ อาจจะมีข่าวดีในเร็วๆนี้ก็ได้จริงไหมอะคะ
พูดถึงเรื่องครอบครัวนะคะกับคุณพ่อคุณแม่มือใหม่มากันแล้วนะคะ วันนี้เรามาดูกันต่อดีกว่านะคะ ว่าในวงการบันเทิงนี่เขาคิดว่าครอบครัวไหนเนี่ยน่ารักที่สุดไปดูกันได้ค่ะ Inside Gossip สนับสนุนโดย Friday แคตตาล็อกขายตรงถึงบ้านคุณ ปวดหัวเลือกซาร่า ไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหารซาร่า Elise Miracle Pearl Lift Face Serum มี Advanced Code Booster ใช้แล้วเด้งเลย
ครอบครัวพี่บอย เพราะว่าเหมือนเวลาไปงานต่างๆเงี้ยพี่บอยก็จะมีพี่น้องไปด้วย เอ้ยไม่มีพี่มีน้องไปด้วย มีแบบทั้งพี่น้องมีพาร์ทหรือบางทีก็เป็นแบบคุณแม่ไป น้องวันใหม่เงี้ยไปให้กำลังใจเรารู้สึกว่าเหมือนบางทีเราทำงานเหนื่อยๆหรือว่าไม่มีเวลาอยู่ด้วยกันที่บ้านอย่างเงี้ยเขาก็แบบตามมาเจอที่งานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือตอนเนี้ยที่ได้สัมผัสและใกล้ชิดคือครอบครัวพี่เคน ธีรเดชเพราะว่า คือถ่ายละครด้วยกันก็จะเห็นว่าเฮ้ยพี่เคนเนี่ยเขาพูดถึงลูกยังไงเขาเตรียม plan เอ้ยเดี๋ยวเนี่ยตอนนี้เขาอยู่ญี่ปุ่นกันนะเขาซื้อสเก็ตบอร์ดมาให้ลูกเขาจับแต่งตัวกับคุณกับจุนอะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่หน่อยก็เป็นแม่ที่แบบเฮ้ยโหน่ารักมากครับครอบครัวเนี้ย
ผมต้องบอกว่าเป็นครอบครัวของบอยปกรณ์เลย ใช่ เพราะว่าทั้งคุณแม่ก็เป็นคนที่น่ารัก แล้วก็สอนลูกๆ แล้วก็ดูแลลูกๆ ทั้งบอยทั้งหน่องนะฮะแล้วก็น้องคนเล็กบอยเขาเวลาเขาทำงานเนี่ยเขาก็จะ ครอบครัวมาเป็นอันดับแรกเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าเป็นครอบครัวที่อบอุ่นแล้วก็น่ารัก
ตอนนี้นะคะต้ากำลังได้ยินเพื่อนๆ หลาย ๆ คนนะคะ พูดถึงแคมเปญ Frisky Amazing Jigsaw Walls นะคะใน Facebook Fanpage ของ Frisky Thailand ค่ะ โดยทางอาหารแมว Frisky นะคะ ได้เชิญชวนคนรักแมวทุกท่านไม่จำกัดว่าแมวของคุณจะนิสัยยังไง จะซุกซนจะขี้อ้อน หรือว่าจะโหดๆแบบมาเฟียนะคะ ก็สามารถเข้าไปโพสต์รูปน้องแมวในแอปพลิเคชัน Amazing Frisky Jigsaw Wall กันได้นะคะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป แต่ไม่ใช่แค่นั้นค่ะแว่วๆมาด้วยนะคะ ว่าภาพน้องแมวเหมียวทุกภาพนั้น จะถูกนำไปใช้เป็นส่วนหนึ่งของการเปิดตัวกำแพงจิ๊กซอว์แมวขนาดใหญ่ครั้งแรกในเมืองไทย ที่เอสพลานาดในวันที่ 11 พฤษภาคมนี้ด้วย อย่าลืมไปเล่นกันนะคะ สำหรับวันนี้นะคะต้องขอบคุณด้วยนะคะกับการดาสปานะคะของโรงแรมกะตะ Beach Resort and Spa นะคะในเครือกะตะกรุ๊ปรีสอร์ทค่ะ แล้วก็ต้องขอบคุณนะคะ การเดินทางของเราที่เดินทางมาที่นี่นะคะ กับสวัสดี .com นั่นเองใครอยากมาเที่ยวเมืองไทยดีๆ แบบนี้นะคะ ง่ายๆเลยนะคะ ราคาไม่แพงด้วยเข้าไปดูได้นะคะ ในเว็บไซต์สวัสดี .com ค่ะ แล้วก็ตาม Facebook ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ด้วยนะคะ ขอขอบคุณและแคนยอนด้วยค่ะ ที่สำคัญเลยต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ วันนี้จะต้องลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ